เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแฮแฮมเตอร์ Channel นะครับลืมชื่อช่องตัวเอง อ่ะอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนทุกคนกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่าผมแนะนำร้านนี้ Top Up Shop บริการเติมเกมออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยเพียงใช้แค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นสามารถเติมได้ทั้งทางเพจ Top Up Shop หรือแอดไลน์ at Top Up Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับผมบอกเลยร้านเนี้ย เออวันนี้ลงนี่ละกันนะถือว่าเปลี่ยนที่เล่นบ้างเดี๋ยวทุกคนเบื่อไม่ใช่อะไรลงมาลงแต่ที่เดิมๆ <laughs> โอเค เอ้ยไม่มีคนเลยโหปืนก็ไม่มีเหมือนกัน โอ้โห แย่แล้วทุกคน ไม่มีคนโอ้โหมาแล้ว ขอปืนก่อน หรือมาดิเวกเตอร์คู่ใจ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาในบ้านนะ โอ้โห ข้างหน้ามี ขอฟังเสียงแป๊บนึง อุ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆผมเห็นอะไรแวบๆทุกคนผีหลอกอ่ะ <laughs> เฮ้ย เอ้ามีคนน็อก อ้าวมีคนน็อก มาดี เฮ้ย
Nope.
เฮ้ยกดยิงไม่ติดโอ้โหแย่แล้วกระสุนจะหมด มาดีเฮ้ย <laughs> เออเขาถอยไปก่อน หมาจะได้ปืนแล้วด้วย มาดีเจอแน่อ่ามีระเบิดด้วย อืม รับความเล่าร้อนไป รอเลยทุกคน เอ้า นี่ไงรอเลยอือนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว แล้วเพื่อนเขาอีกตัวหนึ่งอยู่ในนั้นนะ มีคนกำลังวิ่งมา นี่ไงปาดหน้าเค้ก เดินปาดหน้าเค้กเลยบ้านนี้มีเจ้าของแล้วอย่ามา ไอตัวที่มันน็อกมันหายไปไหนวะทุกคนอุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย โหเนียนเอ้าแล้วเขาไม่โดนไฟผมได้ไงวะตัวเนี้ย ผมก็ปาไฟลงพื้นไม่ใช่หรอ โหคนเหล็กอีกแล้วอ่ะโหช่องผมเจอแต่เจอแต่คนเหล็กนะ <laughs> ขี่ข้างหน้ายิงกันเดือดเลย ลูกซองด้วยนะลูกซองไอ้ลูกซองแปลกๆอ่ะที่มันเล็งยิงระยะไกลได้อ่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเล่นเก็บแรงชิวๆนะทุกคนแบบว่า how to เล่นยังไงให้แรงขึ้นอะไรเงี้ยไม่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 เดือดเกินไปแล้วก็ ไม่ติ่มเกินไปนะเล่นแบบชิวๆสบายๆอะไรเงี้ย ไม่รู้เกมนี้จะได้ไกลหรือเปล่าก็ไม่รู้ แรงอาจจะลดด้วยซ้ำนะ <laughs> มาทำ how to เล่นยังไงให้แรงขึ้นแต่เล่นแล้วแรงลด <laughs> โคตรส่วนทาง โอ้เขายิงกันอยู่ข้างหน้า เฮ้ย อืม เข้าหัวดังเป้งเลย มีคนอยู่ข้างหน้า ระยะนี้ประมาณสัก สองถึงสามวินะ อืม ไม่โดน เฮ้ย สองตัว เล่นทางนี้ไม่ได้นะ ทางซ้ายเราเสียเปรียบต้องเล่นมุมมุมขวานะ มุมที่เราดักปาดได้ ปาระเบิดแดนดักเขาไว้นะ มาดิ ขวา อือหือ ก็มาดิ โอ้โห แย่ละ เพื่อนเขาช้าผมแน่ โอ้โห เลือดน้อยเกิน โอ้โห ถ้าเลือดสักครึ่งหลอดนะ เมื่อกี้นี้อาจจะได้แบบว่าได้ส่วนอยู่ โอ้โห ช่ำๆ เก่งๆ พิ้วๆ อะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ เอ่อ พยายามเล่นตามเกมนะทุกคน ก็คือถ้าเราเล่นไม่เก่งเราก็พยายาม อ่า ตามขอบวง ถ้าไม่อยากบู๊ก็เจอเสียงปืนที่ไหนก็พยายามอย่าไปเล่น ก็เดินไปอีกทางหนึ่ง หรือถ้าแบบว่า เอ้ย มันน่าเบื่อ เจอเสียงปืนแล้วก็อยากยิงด้วยอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้พยายามเดินอ้อมหลังเขานะ หามุมที่เขามองไม่เห็นแล้วก็เดินอ้อมข้างหลังไปยิงหลังเขาอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะทำให้คุณได้คิวด้วย แรงก็จะขึ้นเยอะกว่าปกติกว่าที่เราแบบว่าไม่ค่อยได้ยิงนะ เพราะว่าเกมนี้แรงมันก็จะได้ทั้ง เอ่อ การอยู่รอดแล้วก็การคิวนะ เมื่อกี้ข้างหน้ามีเสียงปืน เกมนี้ผมก็จะเดินเล่นปกติเลยนะ ไม่รีบร้อนไม่อะไรทั้งนั้น เล่นแบบว่าชิวๆ เจอเสียงปืนก็ไปแจม ไม่เจอก็ฟาร์มนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะกินไก่หรือเปล่า มีร่มลงข้างหน้านะ เมื่อกี้เนี่ยผมเห็น นี่ไง เก็บ airdrop เก็บเพลินเกินห้ามใจ โอ้โห แย่ละไม่น็อก ถ้าเรายิงไม่น็อกแบบนี้แนะนำให้เปลี่ยนที่เลยนะ ทันทีที่เปลี่ยนได้ เฮ้ย คนนี่ว่า ผมนึกว่าบอท โอ้โห scope ผมก็ไม่มี ตัวนั้นเขารู้นะว่าผมอยู่ตรงเนี้ย เอ้า เขาโดนหลังยิงปะ น่าจะใช่นะ ไป ทีนี้เราไปเดินเลย โอ้ มีสไนด้วยเหรอ อืม ข้างในยิงกันเดือดมากเลยอะ แต่คือผมไม่รู้ว่าแถวนี้มีหรือเปล่าไง อุ้ย โอ้ ไอ้นี่ในนี้ก็มีเหรอ ขอเก็บ airdrop หน่อยแล้วกัน <laughs> โอเค พี เก้าสิบ อืม เฮ้ย มีคนกำลังวิ่งมา ปั๊มยารอนะ เตรียมบวก ผมเสียเปรียบอะเนี่ย ผมหมวกหนึ่ง ถ้าผมโดนยิงหัวนี่ผมอาจจะตายนะ ถอยก่อนแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห อืม คิวฟรี โอ้โห เจ็บมาก แต่ไม่น็อก ไปไหนแล้ว เฮ้ย โดน อื้อหือ โอ้โห เขาเปิดประตูวาร์ปไปละ เปิดประตูเข้าไปตรงนู้นแล้วอะ เอาไงดีเนี่ย ข้างหลังก็มีนะ ไอ เมืองเล็กๆอีเวนต์ตรงเนี้ย โห ตรงนี้เดือดอยู่อะเนี่ย คือถ้าอยากจะได้แรงจริงๆ ไม่มั่นใจตรงนี้ ถ้าถ้าตรงเนี้ยสามารถเปลี่ยนที่เล่นได้นะ แต่ผมอยากจะแจมด้วยไง ไม่ใช่อะไร ผมอยากได้คิวด้วย ได้แรงอันดับได้คิวด้วย คือมัน perfect นะทุกคน เป็นเกมที่ perfect มาก อันนี้ผมจะเล่นเนินต่ำนะ พยายามมองหาเขาว่าเขาอยู่ไหน เนินเขานู้น โอเค คือผมไม่มี scope นะ ก็จะไม่ค่อยบูทเท่าไหร่ พยายามเช็คหน้าเช็คหลังให้ดี โอ้โห เพิ่งลงเลย ถ้าคุณเล่นทีมเก็บ rank ทีมเนี้ย คุณก็อาจจะไม่ต้องระแวงเท่าผมนะ โอ้โห ผมไม่มี scope อะทุกคน ถ้าผมมี scope นะ เงียบมาก เก็บไปหมดแล้วกล่องนี้ มีไอตัวที่เปิดประตูวาร์ปไปบ้านนั้นมันไปหรือยังก็ไม่รู้ดิ ตัวนี้มี airdrop ด้วย อยากได้ <laughs> อยากได้ อยากได้หมวกไม่ใช่อะไรนะ ขอหมวกขอก่อนหน่อย โอเค หุยพีกระสุนอีกอันหนึ่ง โอ้โหกระสุนสี่ร้อยยิงมันแล้วทีนี้บอกเลย อุ้ย โอเค เราจะไม่เข้าไปแจมขนาดนั้นนะ เราจะเล่นอยู่รอบนอกนะ ถ้าเราเจอตัวไหน ยิงฟรีได้เราก็ยิงฟรี เพราะว่าเราเก็บแรงไงทุกคน ถ้าเราไปเดือดมากๆเงี้ย อย่างผมเล่น one man ใช่ไหม ถ้าเดือดมากๆแล้วตายมาแรงมันก็ลดนะ เพราะฉะนั้นก็จะ safe safe นิดหนึ่ง เพราะว่าเราอยากได้แรงนะ นี่คือจุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือเก็บแรงยังไงสำหรับ one man ก็คือเลี่ยงได้เลี่ยง แต่ถ้ามั่นใจก็เล่นไปเลย เฮ้ย มีคนล็อกผมอยู่ อยู่ตรงที่ซื้อของเลย โอ้โห ในบ้านมี โอเค เขาเห็นผมนะ ตัวนั้นเขาเห็นผม นี่ถึงไหมนะตรงเนี้ย ถึงอยู่ โอ้โห เจ็บนะตัวนั้นน่ะ เขาอยู่ซ้ายนะ เนี่ย ปืนโผล่ โอ้โห ไม่น็อก โอเค ตัวนั้นเจ็บนะ อืม โดดมาแบบนี้ อืม อุ้ย มีตัวคอสตัวไกลตัวหนึ่ง ต้องเอาตัวนี้ก่อนนะ ตัวในบ้านน่ะ เขาอยู่ข้างบน ต้องเข้าไปข้างในนะ อยู่ข้างล่างเสียเปรียบ ระเบิดก็ไม่มี เฮ้ย คนกำลังวิ่งมา อือหือ ยิงหลังเราเหรอ โห ทุกคนไม่มีระเบิดอ่ะ อืม โอเค เขาอยู่ทางซ้ายนะ ผมจะเนตหลอกนะ กลัวหรือเปล่า ถ้าเขากลัวเขาจะโดดลงมานะ ที่มาละ นี่ไง <laughs> เนตหลอก คืออันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรจิตวิทยานะทุกคน ว่าเขาจะเอายังไง <laughs> ผมว่าเนตหลอกเขาไป โอเค มา เรามีสโคปเล่นละ ทีนี้น่าจะง่ายแล้วนะทุกคน สามารถแจมระยะไกลได้ละ นี่ก็แปดคิวนะ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะทุกคนสำหรับการเก็บแรงค์ เพราะว่าเอาจริงๆเก็บแรงค์อ่ะคือเขาไม่ค่อยเน้นแต้มคิวหรอกนะทุกคน ถ้าไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าไง แบบมหาเทพอะไรเงี้ย เออ เขาก็จะเน้นแบบอันดับกัน อืม แต่ส่วนผมผมก็เล่นของผมเรื่อยๆนะ ตายบ้าง แรงเพิ่มบ้าง แรงลง แรงลดบ้างอะไรเงี้ย อืม มีเสียงมาจากข้างหน้าในวง แต่ผมอยู่นอกวง ตรงเนี้ยประเด็นอะ คือถ้าเขาเห็นผมเนี่ย ผมมีสิทธิ์ตายได้เลยนะ เขาดักวงอะ เฮ้ย ยิงอะไรกันอะ ทำไมเราไม่เห็นใครเลย ถ้าเจอแบบนี้ก็แนะนำให้อ้อมหิน อ้อมเนินไปหาเขานะ เนี่ย เรา เนี่ย เสียงอยู่ข้างในใช่ปะ เราก็วิ่ง ขอเช็คก่อนนะว่าอยู่ไหนกันบ้าง อยู่ใกล้ตัวหนึ่งเฮ้ย โอเค มีตัวหลังหินตัวหนึ่งนะ นี่ก็เนต ระยะนี้ประมาณสักสองวินะ สองหรือหนึ่งวิ โอเค หมด ทีนี้เหลือตัวเดียวแล้วทุกคน ถ้าให้เดาน่าจะอยู่ทางซ้ายนะ เพราะว่า ตี้นี้เขาหลบอยู่ตรงเนินเนี้ย แสดงว่าเขาต้องหลบอะไรที่อยู่ข้างหน้า เพราะว่าเขาน่าจะอยู่แถวๆซ้ายผมนี่แหละ แต่ผมจะเช็คให้ดีนะ จะไม่ประมาทนะ เพราะว่า กินไก่กับไม่กินไก่แต้มห่างกันอยู่นะ แต้มแรงอะ โอเค เงียบเหมือนกันนะเนี่ย เขาไปอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ต้องโผล่ไปเยอะนะ พยายามแบบว่าเดินอยู่เนิน ใช้ อุ๊ย เจอละ เขาอยู่หลังหิน ตรงนั้นน่าจะนอกวง ผมว่าเขาน่าจะต้องเข้าวงนะ ผมว่าเขาน่าจะเห็นผมนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินเล่นอยู่ นี่ไง อื้อหือ หญ้าบัง ผมอยู่ที่สูงนะ ตอนนี้ผมได้เปรียบ เขาน่าจะอยู่แถวๆกำแพงนอกบ้านให้เดา เอาไง โอเค เขาสโมกละ ผมจะเนตยัดเข้าสโมกนะ อืม โอเค ทุกคนนี่ก็เป็นการเล่นเก็บแรงนะ ก็มีประมาณนี้นะ เล่นไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็นๆเล่นไปเรื่อยๆ เดินคิวบ้าง เดินหนีบ้าง ก็ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเพจ Top Up Shop บริการเติมเกมออนไลน์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's